กิจกรรมการเล่นกลางแจ้ง วิ่งเก็บของ
สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูวะอีกเช่นเคยค่ะ คุณครูวะมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำกันด้วยนะคะ เป็นกิจกรรมการเล่นกลางแจ้งนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำกิจกรรมก็คือการวิ่งเก็บของนั่นเองค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็มีดังนี้ค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะจะมีเป็นตะกร้านะคะ2ใบ แล้วก็เป็นของเล่นค่ะ เดี๋ยวมาดูของเล่นของคุณครูวาดีกว่าว่ามีกี่ชิ้น มาช่วยกันนับนะคะ 1 2 3 4 5 มีทั้งหมด 5 ชิ้นนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ
สำหรับของที่จะใช้ในการวิ่งเก็บนะคะ เด็กๆสามารถใช้เป็นของเล่นหรือของใช้ที่มีภายในบ้านของเด็กๆได้เลยค่ะ ระยะทางในการวิ่งของครูนะคะ ครูจะใช้ระยะทางทั้งหมด 5 เมตรค่ะ แต่ถ้าบ้านของเด็กๆคนไหนมีพื้นที่ไม่เพียงพอนะคะ ก็สามารถใช้พื้นที่และระยะทางตามความเหมาะสมได้เลยค่ะ กิจกรรมของครูไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ เด็กๆสามารถทำกิจกรรม 2-3 รอบได้เลยนะคะ และเด็กๆอาจจะชวนสมาชิกภายในครอบครัวมาร่วมทำกิจกรรมกับเด็กๆได้ด้วยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆกับกิจกรรมที่คุณครูว้าได้นำมาให้เด็กๆได้ทำกันในวันนี้ สนุกกันไหมเอ่ย กิจกรรมนี้นะคะจะช่วยฝึกทักษะทางด้านการทรงตัว แล้วก็ยังช่วยให้ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กแล้วก็กล้ามเนื้อมัดใหญ่ของเด็กๆแข็งแรงได้อีกด้วยนะคะ เด็กๆสามารถชวนคุณพ่อคุณแม่หรือคนในครอบครัวมาร่วมทำกิจกรรมกับเด็กๆได้ด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความสนุกสนานค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูว้าก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย